แฟนคลับเครื่องมือช่าง Milwaukee ชาวแปดริ้วและพื้นที่ข้างเคียงห้ามพลาดกับงานนี้เลยนะครับ งาน Milwaukee แปดริ้ว Expo ครั้งที่ หนึ่ง Presented by เอ เอ็ม ซี Power Tool รับรองครับว่างานนี้ของแจกเพียบ ซึ่งภายในงานท่านจะได้พบกับการบริการก่อนการขายและหลังการขาย การบริการก่อนการขายนั่นก็คือ การที่เราช่วยให้ท่านเลือกซื้อเครื่องมือช่างให้ตอบโจทย์กับงานของท่าน และงบประมาณของท่าน ส่วนบริการหลังการขายเนื่องด้วยเราคือศูนย์บริการซ่อมที่เดียวในจังหวัดฉะเชิงเทราเราจึงสามารถทำการเคลมเครื่องมือที่อยู่ใน warranty ของท่านได้อย่างรวดเร็ว โดยที่ท่านไม่จำเป็นต้องส่งไปศูนย์ใหญ่ เพราะเราเข้าใจว่าท่านรอไม่ได้ บริษัทอมรสินเจริญเป็นตัวแทนจัดจำหน่ายและศูนย์บริการซ่อมเครื่องมือช่างยี่ห้อ Milwaukee ที่เดียวในจังหวัดฉะเชิงเทราซื้อกับตัวแทนที่เป็นศูนย์ซ่อมท่านจะได้อะไรมากกว่าแค่ราคา เราขายเองเราเคลมเองเรานักเลงพอ แล้วท่านจะเข้าใจว่าการรับประกันหนึ่งปีที่แท้จริงคืออะไร อย่างที่บอกไปตอนต้นคลิปนะครับว่าของแจกเพียบ ไม่ซื้อเราก็แจก เรามีถุงผ้าสวยๆจาก Milwaukee แจกสำหรับทุกท่านที่เข้ามาร่วมงาน แต่สิ่งที่สำคัญกว่านั้นครับ ทุกบิลที่สั่งซื้อ Milwaukee ยอดเท่าไหร่ก็ได้ครับ จะได้สิทธิ์ร่วมลุ้นรับของรางวัลสุดพิเศษ มูลค่ามากกว่า หนึ่งหมื่นห้าพัน บาท เราเริ่มต้นจากรางวัลแรกเลยนะครับ มีดพับ Milwaukee มูลค่า สี่ร้อย บาทครับจำนวน ห้า รางวัล อันดับถัดไปครับ ไฟฉาย Milwaukee ตัว Pen Light ครับ มูลค่า แปดร้อย บาท สี่ รางวัล และสุดท้ายรางวัลสุดพิเศษจาก Milwaukee นั่นก็ได้แก่สว่านไร้สาย เอ็ม สิบสอง ซี พี ดี Milwaukee มูลค่ามากกว่า แปดพัน บาทครับผม งาน Milwaukee แปดริ้ว Expo ครั้งที่ หนึ่ง จะจัดในวันที่ สองถึงสิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสาม มาเลยครับ เราอยากแจก เราจะประกาศผลรางวัลผ่านทาง Facebook Live และท่านสามารถติดตามได้จากทางเพจของเราครับ ขอบคุณครับ